เอาเขาขี่
อ้าว สิพาไปทางลัดครับ ไปโรงเรียนบ้านท่าหลวงนาคำ เฮาไปเบิ่งกันเนาะว่ามันสิมีทางลัดไปทางใดครับ ไป ค่อยๆ ขับเด้อพวกหลานเด้อ ตัวนี้เป็นเส้นทางลัดนะครับ ออกจากบ้านนาคำไปสู่บ้านลาดสำราญ เข้าสู่โรงเรียนนะครับ ตอนเช้าๆ ตอนนี้ถนนหนทางก็เป็นทางคอนกรีตหมดแล้วครับ ถ้าตรงไปนี่เฮาสิไปห้วยอาลีอาล่องนะครับ แต่ว่าเฮาสิเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ ทางเชื่อมตรงนี้ก็จะเป็นทางลูกรัง ก็ยังพอมีเด้อครับ พอเห็นอยู่ ยังมีอยู่สภาพลูกรังในช่วงนี้ ลูกรังเส้นนี้ก็จะประมาณจัก 50 เมตรครับ ตรงไปอีกประมาณสัก 20 เมตรก็สิฮอดทางแยกสามแยกครับ เฮาสิเลี้ยวซ้าย ถ้าเฮาเลี้ยวขวาก็สิเข้าสู่ถนนหลักไปบ้านนาคำครับ แต่ว่าเฮาเลี้ยวซ้ายออกไป เพื่อที่จะตรงไปสู่ทางลัดครับ เชื่อมด้วยถนนคอนกรีต กลางป่าดงพงไพรสองข้างทาง ถ้าตรงไปอีกนะครับ จะไปออกบ้านท่าหลวง แต่ว่าเฮาสิเลี้ยวขวาแยกข้างหน้าเพื่อที่จะเข้าสู่ถนนหลัก บ้านนาคำ บ้านหนองบัวหลวงครับ เลี้ยวซ้ายด้วยทางลูกรังอีกเส้นหนึ่งประมาณจัก 30 เมตรครับ <coughs> ผู้ขับรถครับเนี่ย ตื่นแต่เช้าเลย อยากขับรถแฮง อยากขับซาเล้งว่าซั่น มื้อนี้มันสิไปเก็บขยะ มันสิวอร์มทีมเป็นผู้ใหญ่บ้านอีก 20 ปีข้างหน้าครับ สิไปเก็บขยะรอบสองข้างทาง เชื่อมด้วยถนนคอนกรีตอีกเทื่อหนึ่งก่อนจะฮอดทางหลักครับ นาคำ ลาดสำราญ ท่าหลวง หนองบัว ตรงนี้ถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปทางบ้านม่วง ทางบ้านนาคำ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปบ้านลาด บ้านท่าหลวงครับ เฮาเลี้ยวซ้าย เบิ่งรถนี่เด้อบักละ ใจเย็นๆ เนี่ย เบิ่งรถก่อน ให้รถน้ำแข็งเขาเลี้ยวเด้อ ตอนนี้ฮอดแล้วเด้อ เข้าใจบ่ ตอนนี้ฮอดบ้านราษฎร์สำราญเรียบร้อยแล้วครับ หมู่บ้านสะอาดสะอ้าน สองข้างทางมีการวางท่อระบายน้ำใหม่ เหยียบท่อเพิ่นเด้ เฮาจะเลี้ยวขวาเข้าโรงเรียนครับ ถึงเป็นที่เรียบร้อยครับ โรงเรียนบ้านท่าหลวงนาคำ สวยงามครับ พื้นที่สีเขียว ขยะบ่มีจักชิ้นครับ แล้วก็มีบอดี้การ์ดเฝ้ากล้องวงจรปิดพุ้น แปดเก้าตัว นอนอยู่ข้างศาลาครับ โอเคครับ เฮาก็ฮอดจุดหมายปลายทางก็คือโรงเรียนบ้านท่าหลวงนาคำเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับเด้อ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ โอ้ย ทาง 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 ทาง